ภายในครับเสร็จแล้ว นี่ตะแกรงเหล็กฉีก ติดติงอะไรเรียบร้อยก๊อกนงก๊อกน้ำฟงไฟเดินหมดแล้ว ลุงเจล่า ภายใน เสร็จเรียบร้อย แต่ยังไม่ต้องมีงบ มาใหม่ ทาสีปูกระเบื้อง เหลืออยู่สองอย่างติดฝ้า นี่ภายใน นี่คือเป็นห้องข้างหน้า ด้านหน้า ครับ เรียบร้อย ไฟเดินให้เรียบร้อย ประตู นี่ห้องนอน ฝ้ายิงแล้วแต่ยังไม่ได้ทาสียังไม่ได้ฉาบ หน้าต่าง บานสไลด์ เรียบร้อย ตูเรียบร้อย ล็อกก่อนหน้ารถ ล็อกในล็อกนอก นี่เรียบร้อย เสร็จสมบูรณ์ นี่ ล็อกนอก นี่ก็จะเป็นประตู ออกข้างหลัง ล็อกในล็อกนอก ตู ล้างพื้นให้เรียบร้อย อันนี้ก็จะเป็นประตูเหล็กดัด รับรอง เข้ามาได้แล้วกันละ นี่เหล็กดัด นี่ห้องน้ำขัดมันไม่ได้ ขัดมัน ติดประตูเรียบร้อย ปูกระเบื้องให้เรียบร้อย ท่อน้ำทิ้ง ชักโครก ฝักบัว ติดเรียบร้อย ก๊อกน้ำ นี่เรียบร้อย ครับก็มีเงินก็ทำฝ้าใหม่ทาสี พื้นรอบนอก เก็บงานเรียบร้อย ฉาบเรียบร้อย นี่ข้างหลัง นี่ กันดินถล่มให้ด้วย นี่ด้านหลัง อันนี้ก็จะเป็นฝา ดูดซ่วม ฝามีวาล์วทุกตัว เกิดปัญหามีวาล์วทุกตัวไอ้นนมืดหน่อยมองไม่เห็นเทด้านข้างเรียบร้อย ครับ เสร็จแล้วครับงานหลังนี้ รอเจ้าของมีงบใหม่ค่อยทำใหม่ ครับไฟด้านหลัง ติดให้เรียบร้อย